รวบหนุ่มหนีหมายจับคดีพยายามฆ่าหวังให้คดีหมดอายุความ สุดท้ายไม่รอดโดนรวบตัวก่อนหมดอายุความ ยี่สิบ ปีเพียง ห้า วัน กองบังคับการปราบปราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ หก กองบังคับการปราบปราม และชุดปฏิบัติการจังหวัดสงขลา ได้ร่วมกันจับกุมนายยงยุทธอายุ สามสิบแปด ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลา ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลควนทอง อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นายยงยุทธและเพื่อนได้นั่งดื่มสุราอยู่ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ต่อมานายยงยุทธกับพวกได้พบกับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ และได้เกิดการทะเลาะวิวาทมีปากเสียงกันขึ้นก่อนที่เพื่อนนายยงยุทธจะใช้ปืนขนาด เก้า มอมอ ยิงคู่อริจำนวนหนึ่งนัดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส จากนั้นทั้งคู่ได้หลบหนีไปด้วยกันด้วยรถจักรยานยนต์ โดยมีนายยงยุทธเป็นผู้ขับขี่ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ได้รวบรวมพยานหลักฐาน กระทั่งศาลออกหมายจับนายยงยุทธและเพื่อนรวมสองคน ซึ่งเพื่อนของนายยงยุทธได้ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้แล้ว เหลือแต่นายยงยุทธผู้ต้องหารายนี้ที่ยังคงอยู่ระหว่างการหลบหนีกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามสืบสวนและติดตามจับกุมตัวไว้ได้ดังกล่าว ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากคำให้การของผู้ต้องหาเบื้องต้นให้การรับสารภาพว่า ตนกับเพื่อนร่วมกันก่อเหตุยิงคู่อริได้รับบาดเจ็บจริง โดยหลังจากการหนีออกมาจากบริเวณที่เกิดเหตุด้วยกันแล้ว ก็ได้แยกย้ายกันหลบหนีโดยตัวนายยงยุทธเองได้หลบหนีไปอยู่หลายพื้นที่ ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดชลบุรี เพื่อรอคดีขาดอายุความ เมื่อเห็นว่าใกล้จะขาดอายุความและน่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามแล้ว จึงได้กลับมาหางานทำที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช และถูกจับกุมตัวได้ก่อนที่คดีจะขาดอายุความเพียง ห้า วัน โดยใช้เวลาหลบหนีนานกว่า สิบเก้า ปี